โอ้โหนี่ก็แข็ง เส้นคอแข็ง เส้นคอแข็งนี่ก็เป็น โรคที่กำลังนิยม เส้นคอตรงเนี้ย แข็งเนี่ยข้างๆก้านคอเนี่ยแข็งมาก แข็งมาก ที่นิยมมาก ช่วงนี้มีมากันเยอะเลยไอ้ที่ อะไรนะ บ้านหมุน หันคอไม่ได้ คือน้ำลาย คือเส้นคอตรงนี้มันแข็ง มันจะมาจากตัว กระดูกคอ ตัวหมอนรองกระดูกคอ มันแข็ง มันเริ่มเสื่อม มันจะทำให้ อาการเส้นมันแข็ง เส้นด้านหน้าด้านหน้าคอ มันแข็ง เมื่อเช้าก็มีมา เมื่อเช้านี่แกมาแก หันไม่ได้เลย พอแข็งมากเสร็จแล้วหน้ามืดหัวทิ่มเลย ป้าคนเมื่อเช้าหัวทิ่ม แกบอกว่าแก ลุกไม่ได้เลย นะนอนอย่างเดียว นอนแล้วก็หัวทิ่มอย่างเดียวเมาเหมือนเมาอย่างเดียวเลย55 วันแกบอก เป็นมา55 วัน แล้ววันดีคืนดีก็มีไม่บอกใครเลย เพื่อนโทรไปหา บอกว่าเป็นไร เพราะว่าเนี่ยเมาหัวทิ่ม ก็เลยบอกว่าให้มาหาอาจารย์ เขารีบมาเลยนะ มาถึงเมื่อเดือนที่แล้วใช่ไหมดีขึ้นเลยเขาบอกโอ้โหนี่ทรมานอยู่ตั้ง บอกว่าให้นอนหลับตายไปเลยเพราะมันทรมานมาก เมื่อเช้ามาซ้ำ ดีขึ้นมาก เส้นเนี่ยถ้ามันเป็นแข็งๆนะมันจะทำให้ เลือดไม่ขึ้นหัว นะอันนี้เคสเมื่อเช้านะ เมื่อวานเนี่ยเป็นพระเลยอะ ที่มา บางคนเป็นนะมันจะ ซึมพูดไม่รู้เรื่องเลยอะ
ได้ยินเสียง
เสร็จแล้วท่านพระนะท่านพูดไม่รู้เรื่องเลยนะ พูดไม่รู้เรื่องซึมแล้วก็ไปนอนโรงพยาบาล หมอเอ็กซเรย์สมองอะ นอนตั้ง4 วันหาสาเหตุไม่เจอ เป็นพระ ด้วยเป็นพระเป็นครูบาด้วยนะ นอนอะไรนะ เอ้ยไม่ใช่ซึมตลอดเลย หมอตรวจหาไม่เจอไม่รู้จะรักษายังไง ไปวัด กลับไป หมอว่าคอมันแข็งหน่อยๆน่าจะไปกายภาพ พอไปถึงวัดหลวงพ่อว่าเอานี่เลยโทรมาหาอาจารย์แดงเลย เขาก็มานะ พระท่านก็มา บอกว่ามีเสียงหลอนด้วย เหมือนมีคนเรียกตลอดนะอันนี้เป็นพระนะนึกว่าเป็นโอ้โห นึกว่าผีนะไม่ใช่ มาครั้งหนึ่งนะมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ มาพ่อว่าโยมพ่อว่าต้องให้สึกแล้วมั้งเพราะว่าไม่ไหวแล้วคือซึมมาก ทำไปทีเดียวดีขึ้นเลย99 96% ไม่สึกแล้ว ดี เพราะเป็นที่กระดูกคอมันแข็งฮะ ถ้ากระดูกคอมันแข็งเนี่ยมันทำให้ตัวเส้นมันแข็งมันเลือดไม่ขึ้นหัวนะต้องมารักษานะถ้าคนที่มีอาการนี้มันต้องมารักษาไม่งั้นมันแย่ เนี่ยแข็งมากเลยเนี่ยนะ นี่มันคนบางทีคนก็มาจากกระดูกคอเสื่อมบางคนคอแคบเช้าก็มีกระดูกคอแคบ อาการมันจะเมาอ่ะเหมือนเมาเหมือนง่วงเหมือน ซึมเหมือนบ้านหมุนพวกเนี้ย มาจากกระดูกคอนะ ต้องมารักษา มันรักษาได้อย่าไปทรมาน